สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ฮะผมมา อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะอยู่บนเขาค้อโอ้โหบรรยากาศดีมากครับจะบอกทุกคนเลย หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจนะฮะไปแจกของกับ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะไปจังหวัดน่านกันมาขึ้นไปอยู่บนดอยนะฮะไปไปหาชนเผ่า ผีตองเหลืองนะฮะที่คนไทยรู้จักกันนะครับอากาศก็ เย็นพอประมาณนะฮะแต่ยังสู้เพชรบูรณ์ไม่ได้นะครับขนาดน่านสูงกว่า นี่หน้าหนาวนะฮะเรามาเที่ยวกันดูที่เขาค้อวันนี้ผมมาในวันที่ วันที่สองนะครับสองธันวาปีห้าเจ็ด กลางคืนอุณหภูมิขนาดผมไม่ได้อยู่บนที่สูงนะฮะอยู่ อยู่ ภูฟ้าใสรีสอร์ทนะครับก็ประมาณ สิบหก สิบห้า องศาประมาณสี่ทุ่มนะฮะสี่ทุ่มห้าทุ่ม สิบหก สิบห้า องศาน้ำค้างเยอะมากถ้าใครมาที่นี่นะผมแนะนำเลย กางเต็นท์นอนจะได้ บรรยากาศดีมากนะฮะแต่ว่าน้ำค้างอาจจะแรงนิดนึงต้องเป็นเต็นท์ที่สามารถกันน้ำค้างได้ด้วยนะครับ จะดีที่สุดนะฮะแล้วก็ เสื้อกันหนาวนะฮะอย่าให้พลาด กิจกรรมมากมายนะครับกลางวันเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไป ขับรถ เอ ที วี นะฮะแล้วก็ ไปล่องแก่งที่นี่มีล่องแก่งด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน Story Club นะครับเป็นร้านกาแฟเนี่ยนั่งกินกาแฟกันอยู่นะจิบไปจิบมานี่ชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศในร้านกาแฟนะครับโอ้โหดูสวยงามมากติดเขาเลยนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากนะฮะอยากจะบอก ก็มากันดูนะครับสามร้อยกิโลนั่นเองไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะ แต่ทุกปีคนเยอะอยู่แล้วนะฮะสำหรับภูทับเบิกนะฮะโอ้โหผมว่าถ้ามาเป็นวันธรรมดาดีกว่านะครับคนจะไม่เยอะแต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนจะแน่นมากเป็นวันพันคนนะฮะเราจะไปแย่งกันขึ้นนะครับ ก็แนะนำเป็นวันธรรมดาดีกว่าคนจะน้อยเอ้ เมื่อเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะฮะภูทับเบิกนะครับแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนจะอัพมาฝากกับเพื่อนๆกันอีกนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับกับองุ่นชะชะช่าฮะ บาย